กบได้ได
อืมว่าได้ละเอาสำบายดีพี่น้องสำบายดีสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนนะพี่น้องสบายดียามแลงๆของมื้อวันศุกร์เนาะมื้ออื่นเข้าพรรษาพี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้เฮาน่าจะได้ลงอ่ามื้ออื่นเช้าตอนเข้าพรรษาเนาะมื้ออื่นวันวิสาขบูชาวันเข้าพรรษามาพบกับอีแม่เนาะสบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ว่าสุขุสุขคนเด้อ
เสื้อ เอฟซีฝากมาให้นะเนาะ
นี่ก็เสือ เอฟ ซี ฝากให้ขอบใจได้หลายเด้อใส่สบาย
เสื้อพี่ออนเนาะฝากมาให้
บ่ขออยู่ดีมีแฮงสุขดีเด้อปลอดภัยจากโควิด
พี่ออน มื้อนี้เราสิเฮ็ดป่นกบพี่น้องบ่าวสุกซื้อกบมาแต่ตลาดเนาะไปปากเซมื้อนี้พี่น้องเอ้ยซื้อหลายอย่าง ไปดึงแขวเนาะไปดึงแขวฮอดกำหนดดึงแขวแล้วก็พอดีก็ไปซื้อของซื้อนั่นซื้อนี่แหน่พอดีไปเห็นกบในตลาดพี่น้องพูดหนึ่งห้าพันกีบ
ห้าพันบ่
เออ แม่
เออ
พูดหนึ่งเท่าไหร่วะพูดหนึ่งพูดหนึ่งสิบพันนั่นแหละพูดหนึ่งสิบพันมีห้าโตวพี่น้อง
บ่ บ่ บ่
เบิดเบิดนี่เบิดหรือบ่แม่แม่นบ่
เด้เอาไว้เอาไว้ป่น
นี่เนาะกบกำลังตัวใหญ่เติบตัวน้อยๆนี่จะน่าจะบ่แม่นกบเลี้ยงเนาะพี่น้องกบอันนี้
อืม น้อย
กบในตลาดแบบบ้านๆเรากบเขาหาเอาบ่สุกซื้ออ่ารวมทั้งหมดสามสิบกว่าพันเนาะ
นี่เห็นบ่
สามสิบห้าพันพอกินอยู่บ่แพงเนาะหรือว่ายี่สิบห้าบ่หรือว่าสามสิบห้า สามสิบห้านี่แหละ
แพงก็แพงหั้นแหละหากบัดหามันก็หาบ่ได้บ่ได้กินจักเทื่อหายาก
บ่แม่นว่าหายากดอกพี่น้องมันทันฮอดยามมัน
น้อย ฮอดเนาะ
เดี๋ยวบ่าวสุกสิไปใส่เบ็ดกบอะนะคันยามมันถูก <laughs> จักยามใดกบบ่ทันใหญ่น้ำสิท่วมก่อนก็บ่จักน้ำท่วมก่อนก็บ่มีเด้อกบบ้านบ่าวสุกนี่จักหน่อยจักหน่อยสิให้อ้ายดอนพาไปใส่เบ็ดกบแถวอันน่ะพู้นแถวภูพู้นแถวบ้านบ่าวสุกก็คือสิหลายดอก
มันบ่ทันใหญ่ บ่อนใดก็ได้ เผาเอาพู้นน่ะเผาใส่ถ่าน
อ่อมกบบ้านบ่าวสุกจะเอ่อนี่เอากบมาเผาก่อนเนาะเพื่อให้มันหอมบ่แม่
อือ
เอากบมาเผาไฟก่อนเนาะ
ให้โตมันแข็งให้โตมันแข็งให้มันสุกสุกก็บ่สุกปานใดนะ
นี่พี่น้อง เอ้าขามันคือไหม้เบิดแล้วแม่
ขาขาดในตัวนี้เฮ้ย
เสียดายของแพงบอกกับจ้อยก็ขึ้นมาแต่นาปีใหม่มาแต่นาน่ะบ่อ่อมกบบอกเอ้ยจ้อยแหน่เด้ออันนั้นของข่อยลือ <laughs> อีหลี <laughs> อีขาดหยังอีหลีบ่บิเอ้ยกูออกมาฮอดตลาดหนองหอยกูจึงจื้อทำอิฐหากูหั่นไปเอาฮอดฮ้านแล้วแล้วก็บอกตุ้ยว่าบัดมาออกมาจังเอาบัดออกมาก็ลืม ไปเอาเองหรือว่าถ้าบักน้อยๆไปดึงแขวก็ได้ จักแล้วฟ้าวไปคันสิไปมันย้านโควิดมันหลายหั้น โควิดระบาดแรงนะพี่น้อง
มันมาแต่ไทยได้
คนมาแต่ไทยแบบว่า เอ่อ คนลาวเขาไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ ก็งานบ่มีช่วงนี้ก็ฟ้าวมาบ้านเด้อพี่น้อง มา เพราะว่าอยู่ไทยก็แฮ่งติดหลายเนาะโควิด
มาได้อีหลีอีหลอเนี่ยคนว่า
ติดหลาย แล้วก็บ่มีบ่อนรักษาติบัดนี้ พี่น้องเอ้ยระบาดแรงอีหลีจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ
อืม
นอกเสียจากสิมีวัคซีนดีดี
มันด่างมันด่างมาดีขี้มันออกแต่ว่า
เวลาเอามาเผาแล้วเราก็สิอันนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็บี้ขี้มันออก ใส่ข้าวคั่วเด้อพี่น้องขาดบ่ได้นี่ก็คือข้าวคั่วนี่
เขาเบื่อเรื่อง
ข้าวเบื่อเหลืองบ่แม่นข้าวคั่วเนาะ
โอ้ย
แต่ข้าวคั่วจะคั่วดำดำเนาะ ข้าวเบื่อเหลืองเหลืองคั่วแล้วมันสิหอม ตำตำตำให้มันแหลก ของแซ่บอร่อย
อืมล้างขี้มันออก
ผู้บ้านนี่เห็นบ่แม่มันเริ่มอยากเปื้อนเห็นบ่
ฮะ
ฝา ฝาอันนี้เรือนเรานี่แหละมันอยากเปื้อน
เออมันแล้วมันผงน้ำมัน
เราต้องติดกระโดใส่เนาะ
เป็นมัน
ติดกระโดใส่คือจั่งซี้
กระโดเอากระโดเกะอ่าง
ติดกระโดใส่มันจั่งสิบ่เปื้อน
กระโดเกะ อืม
ใส่ขี้กบพี่น้อง
ใส่ขี้กบเอาออกเบิด
อีแม่เลาสิฟักตอนเนาะ หลังจากเราเอาขี้มันออกแล้วเราก็สิฟักตอนจั่งซี้พี่น้อง
อืม
บ้านพี่น้องเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ยคอมเมนต์บอกแหน่เด้อ
เขามันแขวนให้โตมันแขวนให้มันเซาคาว
ฟักเป็นตอนจั่งซี้เนาะ แล้วแต่เราอยากได้ตอนใหญ่ตอนน้อยพี่น้อง ผู้ลางคนก็บ่กินหนังกบเนาะก็ลอกหนังมันออกก็ได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าบ่าวสุกนี่กินเบิดเนาะ
แขเบิดใหญ่
นี่พี่น้องสิให้เบิ่งผักกะแยงความงาม มัดละพันหนึ่ง พันกีบ
อืมอันน่ะบ่ได้ปลูกไว้เลยติ
ปลูกไหมแม่
สิเอาไปปลูกไว้นะ
อืม เพราะว่าปลูกไว้มันก็ได้กินแต่ยามฝนพี่น้องเอ้ย เพราะว่ายามแล้งมันเป็นหยัง มันบ่ค่อยอันนี้มันบ่งามบ่แม่
มันก็ดับเลยดอกอืม
อืม มันดับมันจะก็ได้รดน้ำ
โพดก็คือเก่า
รดน้ำก็คือเก่า
ก็บ่ป่งบ่เกิดขึ้นมา แม่นเราเก็บตอน
ต้องใส่ฝุ่นมันบ่
จาก
เพิ่นแถมอีกแล้วนี่พี่น้อง <laughs> ซื้อพันหนึ่งแถมพันหนึ่ง <laughs> แล้วก็ซื้อบักบวบนำเพิ่นนำโลหกพันกีบเนาะ
อืม
บักบวบ
อืม
น่าจะหอมอยู่บักบวบขายอยู่ในนี้ โลหนึ่ง ไปซื้อนำร้านเอื้อยอันนั้นเนาะเลาให้ประจำเลย อยู่หนองหอยนะไปซื้อนำเลาประจำเลาก็แถมประจำพี่น้องเลาขายถูกเลาใจดี
อืม
เว้าม่วนอีกเด้อ
บ่
อืมข้อยไปซื้อแต่กับเลาหั้นแหละแต่ละเทื่อแต่ไปซื้อผัก
บ่
ไปฮอดปากเซยังนำมาซื้อนำเลา ฟักตอนพี่น้อง แล้วก็สิเอาไปคั่วได้บัดนี้ บ่แม่
อืม ใส่ข้าวเบื่อ
อือฮึ เดี๋ยวคั่วก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เห็นบ่พี่น้องสว่างเป็นสว่างเนาะ บ่าวสุกเปลี่ยนอ่าหลอดไฟใหม่เมื่อกี้นี่ อืม หือ หือ อะไรเอ่ยเสียงใครเอ่ย อู้ อู้
เรามาเป็นแนวนี้จะมาอยู่แจ
สบายดีสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบอกมึงสวัสดีครับ
สบายดีนี่ลูก สวัสดีนะลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สบายดี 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 อ่าเฮ็ดได้ติลูกเฮ็ดได้ติเอ้ยเย็บ
<laughs> จับเข้าไป
อ่ะสบายดีแม่เฮ็ดกินได้นี่ลูกมาเบิ่งเอาเด้อลูกเด้อแม่เฮ็ดเวียกเด้ออย่าสอเด้อลูกเด้อแม่เฮ็ดเวียกเด้อ บ่ต้องสอเด้อลูกเด้อ แม่เฮ็ดเวียก จักหน่อยใหญ่เจ้าก็อยากแล้ว
ไปดีแม่ สบายดีลูก
สายป่านเบิ่งไม่ยาก
แม่ย่า
ไม่ใหญ่
ถูก
<laughs> แม่อู แม่เฒ่า <laughs> แม่เฒ่าแม่อูแม่ย่า
เออจะได้ว่าไม่ใหญ่เออไม่เฒ่าแล้วเนาะ ตายาย
<laughs> เดี๋ยวกิ๊กเดี๋ยว
เออยาย
แม่เฒ่า
มาเฒ่าเกินไม่เฒ่า
เอิ้นแม่ใหญ่
ตำข้าวเบื่อพี่น้องตำข้าวเบื่ออะไรกัน
ตำข้าวเบื่อ
เดี๋ยวห้าสิบขวาจะพัดใส่เนาะ นี่ อ่อมกบแต่ผักกะแยงมันก็เบิดเท่านั้นแหละเด้อพี่น้องเอ้ยอาหารเฮา ของแซ่บเนาะ
แซ่บ
กบบ้านเฮาบ่ทันได้ใหญ่เด้อ มีอยู่ได้กบเก่าแต่ว่ามันหายากหาบ่ได้ กบกบเก่าบ่แซ่บเท่ากบใหม่เด้อพี่น้อง กบเก่าก็หมายความว่ากบอ่าตั้งแต่ปีกายเนาะที่ว่ามันเข้า เข้าไงเข้ากักนะเข้าหม้อง
ยามนี้มันมันแข็งหัดอ่อนเลยเด้อ
มันก็จะออกมา
อ่อนเลยเด้อซ้ำ แต่มันทันมัน
จะได้ไหม ใส่ได้บ่
อืมใช่เถอะ ใส่แล้วก็คั่ว ปลาแดกมาลง
คั่วเลยเนาะพี่น้องคั่วให้มันหอมๆคั่วให้กบมันสุกแล้วก็เอาน้ำใส่บ่แม่
อืม
แล้วก็ปรุงบัดนี้เนาะพี่น้องปรุงแล้วก็
อะตุกตุกตุก
อ่าใส่ผักใส่หยังใส่น้ำเฮิงๆให้กบมันสุก มันเปื่อย
ตึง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 
แดกคั่วให้มันหอม
ต้องปลาแดกใส่นำบ่
อืม
เนี่ยสูตรอีแม่เนาะพี่น้องสูตร
ชู
ทางใดเฮ็ดอาจจะต่างกันเนาะ ทั้งเหนือทั้งใต้ทั้งกลาง
เพื่อกินไก่ตัวนี้
ทั้งไทย คือคนที่ไข่นำของหอมพี่น้อง
เอ้า
แต่คือบ่ตำใส่กับอันนั้นเลยแม่
ฮะมันสิแหย่
บ่แย่ดอกข้อยว่ามันจั่งสิหอม จั่งแซ่บกินตะไคร้เลยข้อยว่าคือสิหอมเดะ
หลอดไฟห้านาทีหูจะสีเบิด หน่อยนึงทำได้ไปหนึ่ง
แล้วตัวนี้มันมันดี
หลอดไฟหุ่งแปดสิบวัตต์อยู่บ่เจ้า
บ่ โอ้
แพงเป็นแพงข้อยซื้อมาใส่ห้องแต่กี้ หลอดละแสนปลายพู้น เปลืองไฟอีกพร้อม
หมอดใบ
เออยามเราใช้มันก็เปลืองก็อย่างมันแหละ มันจั่งได้ถ่ายคลิปเห็นเนาะ แต่กี้ เอฟ ซี มาเม้นว่า <laughs> เรือนเรือนบ่บ้านบ่มีไฟฟ้าบ่เพิ่นว่า เห็นถ่ายคือแต่ว่ามืดมืด ก็แม่นความเพิ่นว่า <laughs> มันมืดอีหลีอะหลอ
บ่สะอาดเนาะบ่เอามาใส่เถิงเถิง
สวัสดีค่ะเบิ่งสวัสดีค่ะเบิ่ง
เอ้ย
สวัสดีค่ะนายค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยลูก สวัสดีค่ะ
สบายดีบ่เบิ่ง
สวัสดีค่ะ สบายดี
โอ้กำกะปั้นจุปุจุปุอยู่
มีแต่กรรม
มือบ่พื้อออกจ้าถืออาศัยป่านเป็นหยังลูกฮะ จะเป็นหยังฮะ จะเป็นหยังจะคือบ่พื้อมือออกจะเสีย
ตั้งแต่เกิดมาบ่ค่อยสิมักคือมื้อ
ด้วยผมกับเก่าได้ได้ได้นี่ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
กระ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 
สบายดี
นักขี้กระเดียมบ่บ่นักบ่ลูกเอ้ยกระดิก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 
ว่าสิลูกสบายดี สวัสดีค่ะว่าสิลูก บอกเบิ่ง
อืม
บอกเบิ่งบอกเบิ่ง
พอแหละมันสิติดเด็กน้อยถ่ายหลาย
ใส่เป็นโน่บ่เสียดาย
ขาดบ่ได้เนาะพี่น้องคือเป็นนัว
แป้ง
อาหารคนลาวเราเกิดมาข้อยก็เคยได้กินเด้อเนาะ
ข้อยเกิดมาหั้นเคยยอม
ยอมยัง
เคยแม่เพิ่นยอมแป้งนัวเออ ผู้ใหญ่เพิ่นหั้นยอมก็เลยยอมนำเพิ่นเด้อ แม่ยังบ่บ่เคย <laughs> เคยเห็นแม่เฮ็ดกิน โอ้
ยอมเป็นนัว
เสียดาย
ของแซ่บบ่
แม่บ่ได้ใส่บัวบ่นี่
คมนี่ล้น
เออแต่ว่าปลาดอกบัว คิด
อย่างมันพี่น้องเอ้ยเป็นโรคก็ได้
ปลาดอกบัวกับล้างผักผักขาด
ตายไวแล้วคนเราสมัยนี้
จักโดกหยังจะโดกหยัง
กินไปโลด หลังจากคั่วไปได้สักพักหนึ่งพี่น้องมันเริ่มติดหม้อเราก็เอาน้ำมาใส่เนาะ
อืม หยอดน้ำลง
เดี๋ยวน้ำใส่น้อยหนึ่ง
อืมนี่กระเดืองอันเต็ม อืม
โอ้โอ้ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยอืม หยอดน้ำใส่พอมันอันนี้คือตัวเนาะ
อืม
แล้วก็คั่วให้มันสุก
อันนั้นเราก็ใส่ อีกจนมันพอดีสดคุณนะบัด
ใส่ทีละหน่อยบ่หรือว่าใส่ไปเลย
อืมให้ไฟแห้งขึ้นให้มันสด
ป้า มืออีปาน
อืม
อ่า
ทาหน้าเจ้าเองเบิ่งล่ะ
อ่าบาทนี่
ทาหน้าใส่เบิ่งหา
อืม
ทาหน้าเบิ่งหาปานทาหน้าเบิ่งหา
ใส่เบิดเดี๋ยวได้มัน
อืมใส่โลดละเอาสองมือสองมือละสองมือเอาปากคุบโลดบัดนี้
พอแล้ว
<laughs>
มันบ่มีโยงหรอกเด้อพี่น้องเพราะว่ามันไฟมันหุ่งแต่เฮาก็แนมเห็น
ตบมันโลดตบทั้งคนทั้งยุง
เจ็บ เออสุกเอ้ย
ก็ไปล้างในตี
เออเออเออพูน
เอามันนี้
เอามันสิท่าหนาแล้วมันไปล้างเดี๋ยวนี้
เบิ่งแม่สิล้างให้
นี่นี่ นี่บอนมันใส่หม้อหนึ่งนี่เอาเอาเอามาจับนะบอนมือมันใส่เอา
<laughs> ไปล้างอยู่พุ่น
โอ้มาแม่จะว่ามีเนาะ
ใส่น้ำหลายๆสารฟดแล้วก็รอใส่ผักพี่น้อง ส่วนผักอ่าบ่าวสุกซื้อบักบวบมาแล้วก็เมียไปเก็บผักขาดผักหยังนำมาใส่
นี่ผักกัน
ก็ดอกแคผักแค
บักบวบลงก่อน
หอมผักกะแยงเอาผักใส่พี่น้องเราต้มมาเฮิงแล้วเนาะเทใส่แล้วเป็นบวบ
ใส่แล้วอย่าหนักมันลงหลาย
มันบ่หลายโพดบ่วะ
ได้ละ
ใส่เบิดหั้นบ่ฮะบักบวบฮะ
อืมคงสิได้โผดกับปะนะ
หลายข้อยว่าพอแล้วมันผักหลายมันสิบ่แซ่บก็เอาไว้ใส่แนวอื่นซะส่วนนี้เป็นผักขาดผักอันนั้น
เป็นผักขาดผักแค่
ผักแพรวก็ใส่บ่แม่
ผักแค่นี่ก็ผักไผ่บ้านเฮาผักไผ่
กินได้บ่
ได้
มาแม่มา
อีกินแต่ผักไผ่เลยตะกี้แต่ของใส่ลงเลย
ใส่แล้วแหละแล้วก็รอมันเปื่อยผักเปื่อยจักประมาณสี่ห้านาทีเนาะ
อืม
จั่งใส่ผักกะแยงผักกะแยงนี่สิใส่ทีหลังพี่น้องเพราะว่าย้านมันเปื่อยแล้วก็มันสิอันนี้เนาะ
แย่งใส่ทีหลังโอ้ต้องสิแซ่บเบิ่ง
หอม ข้อยว่านี่ผักคือสิหลายแท้
ผักหลาย
ผักสิหลายกว่าตอนกบ
ผักหลายกว่าตอนนี่แหละมันจั่งแซ่บ
แซ่บผักหลายก็แฮ่งแซ่บแต่ว่าบักบวบหลายมันสิบ่ค่อยแซ่บปานใดใส่เพราะมันหอมซื่อซื่อ
อืม อัดใบมัน ตามมันโอเค ปู้
ไอสมควรออกมาแล้วอ่อมกบครับพี่น้อง
หอม พอดีเลยจำนี่นอกซุกนี่นอกพักนี่เนาะ
จะเข้าอืม
นี่
พอดี
พอดี อืม ที่
จะได้ไหม
พอดีแซ่บอ่ะ
ไปกินข้าวแล้วค่อยเออมีผักดังขมมาเสียมก็ได้ค่อย
เอาเบิ่ง
จะใส่ผักดังขมนำบ่คือหอม
บ่มี
ๆบ่มีบ่
อืม ผักอันนี้อีกแล้ว
ผักดังขม
เอาผักอันนี้ลงซะเอาได้
ใส่ผักกะแยง ถ้าอ่อมใส่ผักดังขมมันสิแฮ่งแซ่บอีกเนาะพี่น้องแล้วแต่คนมักมันสิรสชาติแบบขมๆแต่ว่าบ่าวสุกมักแบบขมๆหั้นแหละใส่ผักดังขม
อืมผักดังขมห้องแซ่บ ผักใส่ ผักใส่บ่มีหนวด
อืม
มันบ่สุก
จักแล้วข้อยบ่จักเลย ผักใส่มันขมโพด
ใส่น้อยหนึ่งแล้วก็ปรุง
โอ้ทางนั้นเป็นหยังวะ
อีหยังลูกอีหยังลูกฮะ ฮะบ่เคยหาย
ทำไมเจ้าทำหน้าแบบนั้น
หืม บ่เคยหายเอ้ยเฮ็ดจังไดเนี่ยเฮ็ดโลด เฮ็ดหน้ายื้อหน้าหยัง โอ้โหน เฮิน เฮิน โอ้ยโอ้ย
เด้อ เออแม่สิเอาเด้อ
เอาเอาพ่อเลยลูกเอาเอา เอา
ฮะแม่สิเอาเด้อ คนอีหยังนี่
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวเด้อบัดนี้
มามา
พัดลมก่อน จังบ่ดัง
อันนี้มัน
กินข้าวแลงนำกันอีกพี่น้องมื้อนี้
อืมมาเลยมาเลย
มามาอ่อมกบ
หากินง่ายเว้ย
ได้อ่อมกบได้ นี่เนาะ บ่สุกซื้อกบมาพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ลาบข้าวเนาะมีไฟถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย
เอามา
ได้ อาหารแซ่บบ่แซ่บ
อีหยังเฮ้ย
มาเสร็จหน้ามา
อีหยังลูก
มา
เป็นหยัง
อ่ะ
มา
หยังเฮ้ยคือ
โอ้ย
มาเฮ้ย
มาสิมาสอเว้ย
มาลูกมา
เป็นอีหยังเฮ้ย
อ่ะ
สอนได้เลย
ให้พ่ออุ้มนะคะ
เอานมให้กินก็บ่กิน
มันบอกกินนะ โอ้มันหึงนะ
อยากนอนแล้วนี่
มันอยากนอนเลย
มันตี
มาพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้วนำกันอยู่เนาะ
มามาลูกมามา มาพ่อมา
อืม
มา
ไปเบิ่งหาไปโอ้
มันหึงมันหายแม่
โดย
คือเขา
น้อยบ่กิน
อีน้อย
แน่นอน
บ่
เอาแม่มาเนี่ย
มันนอนมันก็ว่านอนดอก
เร็วๆ
นุ่มมันก็ยังบอกกิน
ตึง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 
แบะนี่
สบายดีเด้อสบายดีพี่น้องเลย
สบายดีมาเด้อ เอฟ ซี กูถูกทุกคนเด้
<laughs> ลืมเลย
อ
สบายดี
มาเด้อกินข้าว
สบายดี
พี่น้องมา
เด้อ
นะกินข้าวเด้อ
เด้อกินข้าว
อ่ะสบายดีเนี่ยลูกสบายดีเนี่ยสบายดีเนี่ย
ข้าวหุง ข้าวหุงนะ มันอยากมาหากูนี่นะ
สบาย
มันแน่
อารมณ์บ่จอย
เนาะ
นะ
มันอยากนอนนะ
ดูได้นะ
คือว่ามันคือตีกลอง
อยู่เลย
ไอ้คนลงไปอันนั้นดิ
ใส่เสื้อมา
ไปเขาอ่าคันหมักเบง
ดู
คันหมักเบงไง
ไปงาน
อร่อยอร่อย
เศร้าแล้ว
แซ่บอร่อยแซ่บ นะใส่น้ำ
แนวเขาแนวมือ
อันนี้เอากระติบเสีย
มันนี้สิจริงจังแน่เนาะพี่น้องเพราะว่าต่อไปใหม่ มันจัง
เอาเบิ้งเอาติบเขา มาจุกก่อน
มันแหนมเบิ่งแต่อีพอ
เขามันอย่างมา
ใครว่ามันก็แหนมเบิ่ง
บ่เห็น ก็คือ เนื้อถือถอด อืม
อืม
เปิด
เอา
ไปปะ
เปิด
อาหาร
ไป
อ้อม
เลย
ทาง
อ้อมกบใส่ผักขาดพี่น้อง
แต่กบมันฮะ
พูดแล้วไปใส่เบ็ดอยู่ตลาด
ตัวหนึ่งวันนี้
เอาสิกินตัวใดก่อน
พัน
สิบกว่าตัว กบหน่อยกบใหม่
อืม
ก็ตัวเงาะ
กบมันแบบนั้น
อยู่ปากเสื้อของมัน
อืมอยู่น้องห้อย
เข้าใจเต้นแห้งดิ
เจ็ดใบเนาะ
โอ้ผมขาไก่บ่น่ะ
หัวใจมันเจ็ดได้
บอก
เป็นหยัง
ไก่ไม่เห่าไหม
หัว จักแล้วจักไก่ไข่ได้
ไอ้ไข่ไก่
เออไก่ฮัก
บ่ได้บ่ถามบ่ ไก่เฮาบ่
มันอยู่ในของเขาเลย
อืม
ไอ้เห่า
ไก่ตัวดำเหรอ
หืม
เออ
หืม ครับ
แซ่บอยู่นะแซ่บอยู่บ่
มันคือสอบอะไรหน่อย
มันแบบนอนไปเบ็ดโอ้โห
หืม
อืมมันจะเป็นอย่างนั้นตื่นมาค่ำ ตื่นมันมืดเนี่ยจนทุกเอา
มันอยากกินนก
แล้วมันขาด
เบ้อเอาไปใส่นุ่มบ่
ไอ้น้ำมันก็กินเฮ้ยหน้ามันมันจะกินมันนี่ฮะ
มันอยากกินออมกบ
หาเงิน
เออจริงๆอ่ะ พี่น้องเลย ว่าเฮาขอตัวกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจบ่าวสุขเด้อ